ความเป็นอีสานสำหรับเราคือมันเก๋อะ ใครมาพูดว่าโอ้โหแฟชั่นเป็นตัวร้ายนู่นนี่เนี่ยอยากจะยกมือพูด การมีนวัตกรรมถ้าต่อให้ดีงามแค่ไหนนะแต่มันไม่ได้นำพาพวกเราหมู่มากไปได้พี่ตั้งคำถามว่ามันคือสิ่งที่ดีงามจริงๆหรือเปล่าสวัสดีค่ะชื่อกาญจนาชนาเทพาพรนะคะชื่อชมพู่ค่ะตอนนี้เป็นเจ้าของแบรนด์ผู้ก่อตั้ง BWILDIsan ค่ะ พี่เกิดที่อีสานแต่พ่อแม่เนี่ยไม่ใช่คนอีสานเท่านั้นเองเราถูกโตมาในตลาดอ่ะเออเพราะฉะนั้นเราเราเราซึมซับความเป็นอีสานว่ามันมันเก๋นะแล้วเวลาเออในสำหรับเราคือมันเก๋อ่ะมันแบบ มันมีความยืดหยุ่นปรับตัวมันมีความไม่สนแฟชั่นมันคือแบบ contrast ก็ ฉันจะเป็นอย่างนี้ฉันจะใส่ดอกชนดอกเออมันมันทำให้เราสนุกอ่ะพี่ไม่รู้สึกคำว่าอีสานเป็นความแร้นแค้นเลยแต่ไม่ได้คิดว่า สิ่งนี้ไม่มีนะอีสานไม่ใช่ location สำหรับพี่อีสานคือผู้คนเราเป็นคนอีสานด้วยกันมันจะ connect กันตึ๊บทันทีเลย ลองไปเจอคนอีสานที่อยู่ต่างประเทศดูสิ คุณจะรู้ว่ามันไม่เหมือน โอ้โหเรียกกันกินข้าวได้ตรงนั้นเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนอีสานแล้วเราสามารถทำให้สิ่งดีงามมันเกิดที่บ้านเรา ได้มันก็คงจะเป็นชีวิตที่ perfect สมบูรณ์ถ้าคุณอยู่ในสายงานออกแบบแต่คุณไม่สามารถออกแบบให้พื้นที่ที่คุณอยู่อ่ะมีความเจริญขึ้นมีความสุขมากขึ้นมีอะไรที่มันดีงามมีโอกาสมากขึ้นคุณจะกล้าเรียกตัวคุณว่าเป็นนักออกแบบได้เหรอ ใครมาพูดว่าโอ้โหแฟชั่นเป็นตัวร้ายนู่นนี่เนี่ยอยากจะ ยกมือพูดพี่ว่านี่คือโคตรจะ sustain ละเราทำงาน handmade อะชุมชนของเราเนี่ยเลี้ยงไหมเองอะทอผ้าเองอะผ้าที่เขาทอขายเนี่ยสองหลาเนี่ยประดิษฐ์ให้ได้หนึ่งชุดน่ะซึ่งหนึ่งชุดเนี่ยคุณไปซื้อผ้าเมตรอะง่ายกว่าแต่คุณต้องพยายามมาต่อผ้าไหมอะไรทุกอย่างเพราะฉะนั้นการทอทิ้งทอขว้างไม่มีแฟชั่นเนี่ยทำให้ศิลปะทำให้ wisdom บางอย่างมันยังคงอยู่แก่นสารแก่นแท้ที่เขาพยายาม keep ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไว้เนี่ยโอ้โหมันมีคุณค่าขนาดไหนนะเวลาผ่านไปสิ่งนี้หายไปเนี่ยรากเหง้าของพวกเราหายไปเราจะต่อสู้ยังไงกับเวทีโลกเพราะฉะนั้นเราเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่พยายามนำพาพยายามพูดพยายามเข้าใจเขาแล้วก็นำเขาไปใช้อย่างสมค่าสมเกียรติที่เขารักษา wisdom นั้นไว้คนของเรามีจักรมีกี่ทอผ้ามีเข็มมีด้ายมีกรรไกรไปเลี้ยงควายเลี้ยงวัวกลับมาย้อมไหมสีหนึ่งมัดหมี่ไว้ทอไว้ได้วันละสิบเซนกะว่าเดี๋ยวงานบุญงานอะไรจะได้เอาสิ่งที่ตัวเองทอเนี่ยไปทำงานพิธีที่ที่จะมีความหมายสำหรับชีวิตเขา เราอยู่แบบนั้นอะเออเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะ ทำร้ายโลกตรงไหนมันรักษา คนบนโลกที่มี wisdom ไว้ด้วยซ้ำให้เขายังมีชีวิตอยู่อย่าง อย่างมีศักดิ์มีศรีอะ การมีนวัตกรรมถ้าต่อให้ดีงามแค่ไหนนะแต่มันไม่ได้นำพาพวกเราหมู่มากไปได้พี่ตั้งคำถามว่ามันคือสิ่งที่ดีงามจริงๆหรือเปล่า material ล้ำค่าที่มาจากเมืองนอกเทคโนโลยีล้ำค่าที่ ใครจะเข้าถึงได้บ้างอะนวัตกรรมที่ดีในการที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมรวมถึงดูแลสังคมของดูแลผู้คนของเรามันต้องไม่ไกลเกินเอื้อมเกินชาวบ้านตัวเล็กๆเขารู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องของเขาและเขาไม่มีส่วนร่วมอะไรกับมันเลยนี่มันเป็นโลกของเราหรือเป็นโลกของเขาด้วยที่จะรักษากันเนี่ยโลกของเขาด้วยไหมเขารักษาด้วยได้ไหม ด้วยงานที่เขาทำได้แค่นี้ได้ไหมด้วยกำลังที่ฉันมีเครื่องจักรแค่นี้ได้ไหมด้วยการดูแลของตัวฉันเองได้ไหมไม่ต้องมีใครยื่นมือมาดูแล อะไรอย่างนี้หรือเปล่าที่ที่เราตามหาแล้วเราก็อยากให้มันเกิดขึ้นในพื้นที่เรา เวสหนึ่ง ของโลกเราของประเทศเราคือ ธุรกิจ ที่ถูก disrupt สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาพี่ทำธุรกิจชุดแต่งงานเรามีการเสื่อมสลายชุดที่ล้าสมัยครั้งหนึ่ง มันเคยเป็นงานกูตูมันไม่มีอะไรที่แบบแพร่หลายของชุดแต่งงานจีนเยอะแบบเนี้ยคุณซื้อชุดละไม่ถึงพันด้วยอะไรพวกนี้มันก็ทำให้เกิดการ disrupt กันเกิดขึ้น พี่ก็นำชุดแต่งงานได้ทอแปรรูปออกมาเป็น เก้าอี้เราจะพามันไปต่อในที่ที่เราสามารถไปเติมเต็มเรื่องแนวคิดของการกลับมามีชีวิตใหม่ของเศษพวกนี้อีกครั้งแล้วแถมชุมชนของเราสามารถทออยู่บ้านได้ ถ้าแนวความคิดนี้มันถูกเผยแพร่ไปคนอื่นก็มีโอกาสอยากรักโลกกับคุณอ่ะคุณก็ให้โอกาสเขาในการได้รักโลกร่วมกับคุณได้ไหมด้วยกำลังที่เขามีอยู่อ่ะ อืม